เอา AF12 ก่อนใคร ใคร คุณแม็ก AF11 ใคร
เอ็มนะ
เนืองแน่นเนืองแน่นนะ
คะ ได้อย่างงี้พวกเราพร้อมแล้วไปพร้อมกันหรือยังเอ่ย
แฟนคลับ AF พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแม็กซ์เอ็มนะจาก AF ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สนหรอก ไม่เท่าไร จะหากสักพักคงเลิกกันไปเลยก็ได้ อย่ามีที่ ให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกคำที่พูดไป ไม่อยากจะมาก็คิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มฟัง ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า สิ่งที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความเหงา สวัสดีค่ะ สอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จะมีเธอรู้ตัวเธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไป ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่จริงไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไป ดี หากเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจที่เธอ ฉัน ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วได้ไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ น่ารัก เก่งไปอย่างนั้นก็แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูที่เปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่จริงไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี หากเธอไม่ไหวไม่แค่สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อนนะคะน้ำจากบ้านชู AF11 ค่ะ วันนี้ก็มากันหลายคนนะคะยังมีแฟนคลับพี่เจมส์จิหลงเหลืออยู่ในนี้ไหมคะ ไปกันหมดแล้ว อ๋อพี่สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวนะคะ โหเขินมากเมื่อกี้พี่เขาร้องเพลงลูกทุ่งแบบเลิศมากเลยแล้วไม่คิดว่าจะร้องดีขนาดนี้สวัสดีค่ะ เกกาค่ะ ก็เชิญทุกท่านนะคะที่เดินกันอยู่ข้างนอกอย่าลืมเดินเข้ามาในบูธช่อง3ของเรานะคะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในช่อง3ด้วยดีใจมากๆเลยมาเพลงเร็วกันต่อดีกว่า เร็วๆหนูปรับให้มันเร็วแล้ว ช่วยกันร้องมา อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เคยเอาไปวิ่งละเมอพอรู้จักก็อยากจะ แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ เร็วออก แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอออกมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป โอ้ทำไมทุกคนเรียบร้อยจังเลยอะคะ Hey yo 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 อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ฮะฮะจริงๆก็อยากจะบอกคำนั้นไป สวัสดีค่ะกลัวเหลือเกินว่าเธอคงเสียใจ ถ้าเธอรับไม่ได้โยโย่เธอคงไม่ยอมให้อภัย แต่คำนั้น อึดอัดเหลือเกินต้องโยกระแทกฟันค่ะโย โยโย่ อึดอัดหัวใจ แต่กลัวจะพูดไป กลัวจะต้องเสียใจ จะบอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอออกมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อะไรเมื่อกี้ยังร้องได้อยู่เลย ข้าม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  อ่ะตบมือให้หน่อยได้ไหม มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร เอ้าดัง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 ชาวร็อกอ่ะ หนึ่งคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้วันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อ จะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ บอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ที่ยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ โอ้โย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  เยี่ยมมากเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังไม่หมดโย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  เอ๊ะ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  ขอบคุณค่ะ ยินดีที่วันนี้ได้ร่วมอาบน้ำพร้อมกันกับทุกคนเลยนะคะ ไม่เคยรู้สึกอบอุ่นขนาดนี้มาก่อนเลย ในที่สุดประเทศไทยเราก็มีโรงอาบน้ำแล้วจริงๆ อยู่บ้านไม่ค่อยอาบ ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่เขามีทิชชู่ ไม่ต้องแซวด้วยอะค่ะ ขอสักแป๊บหนึ่ง เขินจังเลยนะคะ ได้มายืนอยู่บูธช่อง3นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มางานกาชาดแล้วก็ได้มาบูธช่อง3เลย ตื่นเต้นมากบอกตรงๆ ก็ได้รับเกียรติมาที่บูธช่อง3ในวันนี้นะคะ เพราะว่า หนูน้ำแล้วก็เพื่อนหนูเอมนะคะ เราได้รับเกียรติ ที่ได้เล่นละครกับทางช่อง3นะคะ เรื่องบ่วงหงส์แล้วก็เรื่องเดียวกับพี่เจนจีนะคะ คุณระเมศเมื่อกี้ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็มีผลงานเพลงแล้วก็คอนเสิร์ตอีกมากมาย ยังไงอย่าลืมเจอพวกเราได้เลยที่ True b a l e s i a นะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ต่อเลยดีกว่ากับ Wonder Woman สวัสดีค่ะ
สวัส